ไอซ์หีบเหล็ก บ้านแห่งความตายกลางเพชรเกษม สารคดีเชิงบันทึกเหตุการณ์จริง ค่ำคืนหนึ่งในเดือนมกราคม ปี 2563 เสียงเครื่องยนต์ของรถตำรวจดังขึ้นหน้าบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่ง ในซอยเพชรเกษม 47 บ้านหลังนั้นเงียบงัน รกร้าง เหมือนถูกทิ้งมานาน แต่ไฟจากชั้นบนกลับส่องลอดม่านบางๆออกมา เจ้าหน้าที่หลายสิบนายยืนเรียงหน้ากระดาน เตรียมบุกค้น เพราะเบื้องหลังบ้านที่ดูธรรมดา ซ่อนความลับอันน่าสะพรึงไว้ใต้พื้นดิน ระวังตัวด้วยนะ ของข้างในมันไม่ปกติ หนึ่งในตำรวจพูดเบาๆ ก่อนพังประตูไม้เก่าดัง ปั้ง กลิ่นอับของฝุ่นและสนิมตีขึ้นทันที บ้านเต็มไปด้วยข้าวของเก่ากองพะเนิน ห้องหนึ่งมีกรงเหล็กสนิมเกาะ ผืนปูนแตกร้าว มุมห้องมีหีบเหล็กสีเข้มตั้งอยู่ หนักแน่น เย็นเยียบและน่าสงสัย เจ้าหน้าที่ค่อยๆ งัดฝาออก ทันใดนั้น กลิ่นเหม็นคละคลุ้ง ราวกับความตายถูกขังไว้หลายเดือน ภายในคือร่างของหญิงสาวที่ถูกมัดและยัดไว้แน่นในหีบ ผู้ต้องสงสัย ไอซ์หีบเหล็ก ชายวัย 40 กว่าปี รูปร่างอ้วน ผิวขาวจัด มีรอยสักทั่วแขน ชื่อจริงว่าอภิชัยองค์วิสิทธิ์ คนในละแวกเรียกว่าไอซ์ ลูกสารอดีตเศรษฐีผู้มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงเก่า แต่ชีวิตของเขาเบี่ยงเบนเข้าสู่ความมืดตั้งแต่วัยรุ่น ยาเสพติด ความรุนแรง และความหลงอำนาจเหนือผู้อื่น เพื่อนบ้านเล่าว่า ชายคนนี้ชอบขังตัวอยู่ในบ้านทั้งวัน เสียงเครื่องเชื่อมเหล็กดังแกรกแกรกเหมือนคนกำลังสร้างกรง บางคืนมีเสียงผู้หญิงร้องแผ่วๆแว่วมาจากในบ้าน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปถาม เพราะพี่ไอซ์เป็นคนที่ไม่มีใครอยากยุ่งด้วย เบื้องหลังของหีบเหล็ก เมื่อเจ้าหน้าที่ขุดบริเวณรอบบ้านเพิ่ม พบหีบเหล็กอีกใบฝังลึกใต้ดิน ข้างในมีเศษกระดูกและชิ้นส่วนมนุษย์ บางส่วนถูกพันด้วยผ้าขาวและโซ่ ร่องรอยทั้งหมดบอกเพียงว่า หญิงสาวหลายคนที่เข้ามาในบ้านนี้ ไม่มีใครได้กลับออกไปอีกเลย ความจริงที่น่าหวาดหวั่น ไอซ์เคยล่อลวงหญิงสาวมาจากบาร์และที่พักแถวฝั่งธน ให้เงิน ให้ยา และชวนมาที่บ้าน ก่อนจะขังไว้ข่มเหง และสุดท้ายลงมือฆ่าอย่างเลือดเย็น ศพถูกซ่อนในหีบเหล็ก ฝังไว้ใต้พื้นบ้าน จนกว่ากลิ่นจะค่อยๆ จางหายไปในอากาศ แต่ความลับไม่มีวันถูกฝังได้ตลอดกาล บทสรุปของปีศาจในร่างคน หลังหลักฐานแน่นหนาศาลตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิต ชื่อของไอซ์หีบเหล็ก กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสยองในยุคใหม่ บ้านหลังนั้นถูกปิดตาย เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านเหล็กสนิม เสมือนเสียงคร่ำครวญของดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้รับความยุติธรรม ข้อคิดจากเงามืดของคดีนี้ โลกภายนอกอาจดูสว่าง แต่ในใจคนอาจมืดกว่าที่คิด ความชั่วร้ายไม่ได้เกิดขึ้นทันที มันเริ่มจากใจที่ด้านชาและไร้ขอบเขต จิตมืดของไอซ์ปูมหลังวัยเด็กและจิตใจวิปลาส ปีศาจไม่ได้เกิดขึ้นในคืนเดียว มันค่อยๆเติบโตในเงามืดของบ้านที่ไม่มีใครมองเห็น กลางกรุงเทพในยุค 2530 บ้านหลังใหญ่ในตระกูลหนึ่งเคยมีเสียงหัวเราะ เด็กชายคนหนึ่งวิ่งเล่นอยู่ในสวน เขาชื่อว่าอภิชัย เด็กผิวขาว หน้าตาดี มีทุกอย่างที่เด็กคนอื่นอิจฉา แต่ภายใต้รอยยิ้มไร้เดียงสา เขาเติบโตมาท่ามกลางความเย็นชาและความรุนแรงในครอบครัว บ้านที่มีทุกอย่างยกเว้นความอบอุ่น พ่อของเขาเคยเป็นคนมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงยุคเก่า ชีวิตหรูหรา รายล้อมด้วยทรัพย์สิน แต่เบื้องหลังคือปัญหาครอบครัวที่สะสม การทะเลาะ การกดดัน และการเลี้ยงดูด้วยอำนาจ เด็กชายอภิชัยโตขึ้นพร้อมคำสั่งมากกว่าคำสอน สิ่งที่เขาเรียนรู้คือ ใครที่อ่อนแอกว่าต้องถูกควบคุม และนั่นคือเมล็ดพันธุ์แห่งความวิปลาสที่เริ่มหยั่งราก วัยรุ่นแห่งความเดียวดาย เมื่อเขาสู่วัยรุ่น เขากลายเป็นคนเก็บตัวชอบอยู่ในห้องคนเดียว เริ่มสะสมของแปลก มีมีด โซ่ หุ่น ของเล่นเหล็ก และหนังแนวซาดิส เขาบอกเพื่อนในวงเหลียวว่า ความเจ็บของคนอื่น มันทำให้รู้ว่า กูยังมีอำนาจอยู่ ยาเสพติดกลายเป็นเพื่อนคู่ใจ ทุกครั้งที่เสพ เขาจะอยู่ในโลกที่ตนเองเป็นเจ้าของชีวิตคนอื่น เสียงกรีดร้องในหัวดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ในโลกจริงไม่มีใครได้ยิน ความหมกมุ่นในการควบคุม นักจิตวิทยาอาชญากรเชื่อว่า ไอซ์หีบเหล็กมีลักษณะของบุคลิกภาพต่อต้านสังคม คือไม่รู้สึกผิด ไม่รับรู้ความเจ็บของผู้อื่น และมองมนุษย์เป็นสิ่งของ เขาหลงไหลในการขัง การพันธนาการและการทำให้เหยื่อยอมจำนน การที่หญิงสาวหวาดกลัว กลับทำให้เขาพอใจ เหมือนมีอำนาจเหนือชีวิตทั้งคน ในสมองของเขา ความรัก ความสงสารหรือความเสียใจ ไม่มีอยู่จริง จากความเงียบสู่ความรุนแรง เพื่อนบ้านเล่าว่าช่วงหลายปีสุดท้าย เขาแทบไม่ออกจากบ้าน ประตูถูกปิดตายด้วยเหล็กดัด เสียงเชื่อมเหล็กดังเกือบทุกคืน ในบ้านนั้นเขาใช้ชีวิตเหมือนโลกส่วนตัวที่ไม่ต้องมีกฎของสังคม บ้านของเขาเป็นเหมือนเขาวงกตเหล็ก ใครหลงเข้าไปไม่มีวันออกมาอีก จิตที่ดับสนิท เมื่อถูกจับ เขานั่งนิ่ง ไม่มีท่าทีเสียใจ ตอบคำถามตำรวจด้วยน้ำเสียงเรียบ ผมไม่ได้ฆ่าใคร เขามันดวงซวยเองที่มาเจอผม คำพูดนั้นเย็นเยียบยิ่งกว่าสายลมในคุก นักจิตแพทย์บอกว่าคนแบบนี้ไม่ได้เสียสติ แต่ไร้จิตสำนึกโดยบริบูรณ์ เงาของความชั่วที่ไม่ได้เริ่มจากปีศาจ เรื่องของไอซ์ไม่ได้สะท้อนเพียงความโหดเหี้ยมของฆาตกร แต่มันสะท้อนรอยร้าวของสังคมและครอบครัว เด็กที่เติบโตโดยไม่มีใครสอนเรื่องความรักและความรับผิดชอบชั่วดี สุดท้ายอาจกลายเป็นคนที่ไม่รู้แม้กระทั่งความเป็นมนุษย์ของตัวเอง บางครั้งปีศาจไม่ได้เกิดจากนรก แต่มันเกิดจากบ้านที่ไม่มีหัวใจ